เรียบร้อยครับอย่างนี้ เรียบร้อยครับ
Mortality
<laughs> ยกแล้ว โอ้ย <laughs> โคตรมั่วเลยนะพวกยูสวย มาดิครับน้อง มาดิครับน้อง
Gather
ขอ triple kill
Write a new
เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
The timeline I weave is what you call destiny.
A-kung Gaming นะครับ วันนี้ผม ก็จะมาเล่น Azzen'Ka นะทุกคนมาครับ รีแรกมาแรก ส่วนไอเทมรูปร่างใส่เดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับผม
Nothing is eternal.
โอ้โหตัวแบบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โกวาล่า มาไหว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  ว่า skill มันน่าจะ
Is the end of life,
เหมือนเดิมนะ แต่ว่าดีไซน์เปลี่ยนเป็นผู้หญิงนะ ทุกคน
but not of time.
ถอย
Yeah!
มาสิครับ ทับสองนะ เฮ้ย เล่นแล้ว มันเล่นแล้ว
I despise when people say, the
ขอชก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
sands
มาดิครับ
You have defeated an enemy.
มาดิครับน้อง มาดิเอากระทิง เอากระทิง เอากระทิง เดี๋ยวชกไปหนึ่งที สวยครับ
An enemy has been defeated.
แน่นอน บอกเลยว่าโคตรโกงตัวนี้
ช่วยดู อาเซนกา
มันเป็นตัวที่ไม่แรงนะ แต่ว่า skill ของมันนี่แบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันน่ารำคาญนะทุกคน
I am the one and only
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
ชกไปหนึ่งที
of Solara.
อ้าวแข็งนะ แข็งนะ
Dragon and Slayer
เล่นต่อ เล่นต่อเล่นต่อได้
have appeared.
ไม่พ้นนะ
Freeze time!
โอ้มันเจ็บแล้ว มันเจ็บแล้ว กลางสาม เพื่อน
Dragon has been defeated. Only means to rewrite fate.
โอ้เคลียร์คลิปอย่างไวอ่ะ
ถอย
มาครับน้อง ชกไปหนึ่งที สวย
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
<laughs> ข้างล่างสี่นะเพื่อน โซโล่อยู่นี่ ขอชกหน่อย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โดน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 มาเลยครับน้อง ล่างสามนะ เจนิเทียอยู่กำลังโซนมังกรอยู่
Gather the sands of time and write a new destiny.
มาดิครับน้อง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ช่วยด้วย ช่วยด้วย มังกรหายไปแล้ว
Endless wails echo amidst the howling sands.
ชิวอ่ะชิวเกมนี้ผมออกไป full damage นะรองเท้าลด cooldown ไม่ต้องครับ
An ally has been defeated.
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
โดนเหรอ โกวาล่าอยู่ล่าง3ตัว ต้องรีบไปเติมว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ชกไปหนึ่งที
An ally has been defeated.
Shall return to the yellow sand.
An enemy has been defeated.
ชกไปหนึ่งที
ระวังเขาของข้าให้ดี
เฮ้ย
Double kill.
กลับไป
ไอเวนนี่มันมาตามผม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Nothing is eternal,
โอ้โหตรงกลาง
คาเฟนี่
except and only God of Solar.
ป้อมเลนกลางของ เราถูก
You have been
โอ้โ
โจมตี
defeated.
หเรียบร้อยเลย มาเป็นไงเขี่ยคลิปโค้ดไวอ่ะผมได้คนนี้มานะ
Yeah!
ไปดัก ไปเล่นข้างบนบ้างนะทุกคน
Death is the end of life, but not of
มาเพื่อนมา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 
ถอย กำลังไป
เอาละนิ่งไว้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ้าว นี่ก็เศษโจรดีครับ
An enemy has been defeated.
มาดิครับน้อง มาดิครับน้องโอ้โหมันไม่ตาย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
สวย ให้ solo queue เหรอ
Your team has destroyed a tower.
Another name for eternity
Onslaught.
เอาจ้าแต่ผมเคลียร์
is death.
wave ผมก่อน
Double kill.
สุดยอดด้วยใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
An ally has been defeated.
ไหวครับไหวครับ
I despise when people say,
Your team has destroyed a tower.
the sands are real.
ถอย
I am the one and only God of Solara.
ไหวชิวน้องไหวชิวน้อง เรียบร้อยครับอย่างนี้เรียบร้อย ครับ
You have defeated an enemy.
<laughs> มาจ้า ชกไปหนึ่งที มันเจ็บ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  ฉกไปข้างหลังครับยกไปข้างหลังครับ ไหวชิวน้องไหวชิวน้อง
Slayer has been defeated.
มาได้บูมมาละ
Only means to rewrite fate.
นี่ครับ ไม่เอาบ้านเหรอ รอมานัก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 
Your team has destroyed a tower.
กลางสี่ว่ะทุกคน
An ally has been defeated.
เอ อเพื่อนรอว่ะ
Nothing is eternal,
เพื่อนรอว่ะ
except me.
อยู่ข้างบน จะทิ้งเหรอไม่เอาเอาไอ้สองตัวนู่นน่ะ มันไม่มาทางนี้เลย
Dominating.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy Has been defeated.
ไป
An ally has been defeated.
โอเค
An
ขอโทษ ด้วย
สวยครับน้อง
enemy has been defeated.
All that decays shall return to the yellow sand.
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เฮ้ยเพื่อนเอาสุดจัดเลย
Your team has destroyed a tower.
มาครับน้อง
Gather the sands of time and write a new destiny.
ผมได้เหรอ โอเคไปกันต่อครับ
เลนดักระวังด้วย
Freeze time.
ใจเย็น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 พอแล้ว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  มันมาแล้ว ยกไปหนึ่งที
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
Gather the sands of time and write a new destiny.
ต่อยไป หนึ่งที
ดีมาก
โอ้อย่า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 ตามเพื่อนผม
Freeze time.
ต่อยไปหนึ่งที หักไปแล้วเพื่อน มาดิครับน้อง
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
An ally has been defeated.
โจมตี
คือแบบเอฟเฟกต์มันเยอะเกินนะทุกคนแบบมองอะไรไม่ทันเลยนะ
คาเฟนี่ มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
Your team has destroyed a tower.
Solara is my sacred domain.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มันมาเยอะ
ถอย
Freeze time.
ยกไปแล้ว
Enemy ultimate.
<laughs> ยกไปแล้ว มาดิน้อง บนสี่บนสี่ flicker 5 วิ
Azka is immortality itself.
ยกแล้ว
Down. Shut down.
โอ้ย โคตรมั่วเลยนะพวกยู
Double kill.
โหดเกิน
Shut down.
โอ้โหแต่เพื่อนหมดโด่งอะดิ
An ally has been defeated.
เพื่อน
Aced.
โดนเอสหรอ
ขอโทษด้วย
Enemy onslaught.
รับบ้านแตกแล้ว
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
Perfect.
มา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 ไหวชิวไหวชิว
ฝากดูบัฟแดงให้ที
Gather the sands of time and write a new destiny.
ไหวชิว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอ้ยข้างบนเขาไล่กันว่ะ
Your tower has been destroyed.
ข้างบนไล่กันว่ะ
Holy Dragon has been defeated.
An ally has been defeated.
ขอโทษ ด้วย
Enemy bloodbath.
ใจเย็นๆ
ทำอะไรไม่
An
ใจเย็นๆใจเย็น
ได้ครับ
ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
บนโดนล่างโดนโดนหมดเลย
ขอโทษด้วย
What the
I despise when people say the sands are ruined.
ทำอะไรไม่ได้นะทุกคน บ้านแหลกก็หายไปแล้ว เอาละกระทิงดุมา โอ้โหมาสี่ตัวอย่างนี้
Your tower has been destroyed.
All that decays shall return to the yellow sands.
ป้อมในของ เรา ถูก โจมตี
Your tower has been destroyed.
โอ้โห ผมจ่ายไปหมดแล้วอ่ะ โอเคเพื่อนมาเพื่อนมา
I am the one and only god of Solara.
มาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ มาไหวชิวไหวชิวไหวชิว
Flicker พร้อมแล้ว
มันน่าจะไปดางนะเพื่อน
ระวัง Dark Slayer ให้ทีระวัง
Gather the sands of time and write a new destiny.
Dark Slayer ให้ที เคลียร์ creep เลนมังกรที
3 วิ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มาเพื่อนเรามาเต็มพิกัดนะ
เคลียร์ creep เลนมังกรที
Freeze time!
โอเค โอ้โหแรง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 
ถอย ถอย
เลยครับน้อง
I am the one and only god of Solara.
<laughs> จริงโดนชกนะ
เคลียร์ creep เลน Dark ที
Face divine punishment!
สวยเพื่อนสวย
Shut down. Double kill.
มาดิครับน้องมาดิครับน้อง
ยอด
Enemy ultimate.
Gather the sands of time
ขอ triple kill
An enemy has been defeated.
and write a new destiny.
Shut down.
โอ้โหไม่ได้ triple หรอ
Freeze time!
มาดิครับน้อง โคตรแรง และ skill มันจุกจิกด้วยนะ มาเหลือซินิเทียเหรอ
Team destroyed a tower.
ซินิเทีย แล้วผมจะผลักแล้วก็ยกนะ
Nothing is eternal, except
นี่ไง
all that
โอ้โหจบก่อน
face divine punishment!
บอกเลยว่าแรงครับ โคตรโกงตัวนี้น่าจะติด
Victory!
meta 100% นะ
When the twin suns meet above the desert sands.
โอเค โอเคครับ สกอร์รวม 26-23 นะทุกคน สกอร์เรา 735 นะ damage ทำไปทั้งหมด 33 เปอร์เลยนะ แล้วก็ teamfight เนี่ย 46 เปอร์ รับ damage 11 เปอร์นะทุกคน ส่วนไอเทมก็ประมาณนี้นะทุกคน โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Azzen'Ka ปรับมาใหม่นะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ